ถ้าใครได้ติดตามเดอะสตาร์10นะคะก็จะเห็นค่ะว่าดีเจเอกกี้นะคะชอบแซวหนุ่มกั้งเดอะสตาร์10เหลือเกิน แต่ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่ไม่พ้นเงื้อมมือดีเจเอกกี้เหมือนกันจะเป็นใครมาดามสุรอคุณอยู่ค่ะ
มาดามและอิจฉาอิจฉาพิธีกรสุดมั่นของเวทีเดอะสตาร์อย่างเจ๊เอกกี้เขาเสียจริงๆ เพราะนอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะๆโชว์มันๆ จากผู้เข้าแข่งขันทุกสัปดาห์ละก็ยังได้ลวนลาม เอ้ยแซวหนุ่มๆให้ได้ชุ่มชื่นหัวใจแบบไม่ต้องแคร์สายตาใครอีกด้วยค่ะ
กรุบกริบ กรอบกรอบ
พี่เอกพี่เอก
กำลังได้ที่
พี่เอกครับ เห็นใจพี่เขาหน่อยช่วงนี้พี่เขาขาดแคลเซียมช่วงนี้พี่เขาขาดแคลเซียม
พี่เต้นสิท่านั้นน่ะท่าอะไร
5 6 7 8
โอ้ ย
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ท่านี้ง่ายมากถ้าเป็นฉันฉันเป็นท่านี้ เพราะว่าฉันเห็นท่าเต้นนี้แล้วปวดจิ้งจอก
มาดามว่าน้องซีดีน่ะเต้นดีอยู่ละ แบบว่าเจ๊เอกกิราไม่ต้องพยายามก็ได้นะเธอ มาดามเป็นห่วง กลัวข้อเข่าจะเสื่อมนะคะ